ใส่ตัวนี้ก่อน หมึกสดๆพี่น้อง สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บมาพอกันอีกแล้วครับมื้อนี้มากับหลานสาวพี่น้องครับมื้อนี้ได้เมนูหยังลูก
หยังล่ะคือว่ามีหยัง
<laughs> เอาพี่น้องมื้อนี้ได้ตำซั่วปลาหมึกพี่น้องปลาหมึกกระดองพี่น้องครับ เอาสิแซ่บพี่น้องมาสู่พี่น้องกิน โอ้ยพี่น้อง มาพี่น้อง มาพี่น้องครับมาแซ่บๆน้ำกันครับผมเอาเลยลูกเอาเลย
<laughs> ลุงกามีนี่มาให้นำ
ยังโอ้ย กระติดเดียว <laughs> เอาลงลูกเอาพอได้แก้มอยู่ดอก
ทางไหน
ทางไหนก็ลงเลย โอ้ยเดี๋ยวไปโปรยผงมันลงน้ำบัดนี่ <laughs> มาพี่น้องมา ผู้ใดถามหาน้องจ๋าเด้อพี่น้องครับ น้องจ๋าเพิ่น ไปถอนฟันหัวตะมา แสบคือเก่าพี่ละ ปลาแหลกปลาหลานัวๆลุยเลยได้อพี่น้องมา ใส่ตัวนี้ก่อน หมึกสดๆพี่น้อง เป็นไง
อืม
สดบ่
โห
จับพี่น้อง บริกินโดนครับ ปลาหมึก
อ่ะ
เส้นแบบ พี่น้องเส้นคักๆเลย
คนละใส่เล่น มาเทียบกัน
จับบ่
แซ่บ สะใจ อืม ชึบ
มันไม่ตัวใหญ่หรอก ใส่เลยลองกินมา
อืม ไม่รู้
<laughs> ยังว่าอยู่ ดูเสียหน่อยอ่ะ ครูอายความเนี่ย น้ำหยอกกัน เสียง <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยครับ เมื่อก่อน
อืม
มาแล้วพี่น้องทีละ <laughs> น้ำตำสีน้ำตำสวดๆเลย
อืม
ครับ เพิ่มความสดชื่น
อยากเขากระดาษนะ
มาเด้อครับพี่น้องกินน้ำกันครับ
มันกินมากก็เริ่มเผ็ดนะ
จับปากวะ ปาก
อืม
ครับ น้ำแบบน้ำเผ็ด
มันแบบมันเผ็ด นัวๆ ก็เลยกับสด
เพิ่นคนนี้ก็ไปกินอยู่หนองบ่อยู่สระบ่อยู่ทะเลเนาะ
มันก็ยำหมด
ผัดไก่ยัง อืม ข้าวสับ ก็ไม่รู้
อืมเอาเลย อืมเอาเลย
อืม
เผ็ด เผ็ด น้ำหูน้ำตาไหล
ที่ชั่ววะ
แม่นุ่ม
น้ำตาไหล โอ้ยครับ
มากรอบแหละ
แป๊บเดียวไม่ถึงน้ำ แคบหมู เผ็ดเป็นเล่มได้บาดเนี่ย <laughs> มันนัวแล้วพี่น้องมันแสบนะ น้ำปลาแดก ต้องจานนะ น้ำปลาแดกมันนัว มันสีเดียว เอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องตำซั่วหมึกกระดองเนาะ มาฝากหลานหลานก็ หัวตาเศร้าเจ็บแขวไปพามาแล้ว มันอดไปเลยอยากกินมันเนี่ย <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้ผมสองคน ก็ฝากพี่ฝากน้องนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจยิงเป็ดแซ่บเวอร์กดติดตามยิงเป็ดแซ่บเวอร์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแจ็คจ๋า Channel นำเด้อพี่น้องครับสำหรับวันนี้ผมสองคนขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ